สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ The Unknown ในเกม Dead by Daylight skill ของเขาเป็นการพ่นฟองสบู่ใส่เซอร์ครับ ถ้าเกิดว่าเซอร์ยังมีฟองสบู่ทีแรกติดอยู่ ก็จะบาดเจ็บในครั้งที่ 2 ถ้าเกิดว่าโดนอีกครั้ง แล้วยังสามารถ teleport ไปล่างเงาต่างๆ ที่เราทิ้งเอาไว้ตาม map ได้ด้วย โอเค ในส่วนของตัว perk ก็จะเป็นสายเปิดเกมไวครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นมองออร่า1ตัว แล้วก็ถ่วงเครื่อง 2 ตัวเนาะสำหรับ The Unknown มี add-on ตัวนี้ครับสำหรับเปิดเกมไว มันจะทำให้เซอร์ทุกคนตอนเริ่มเกมติดสถานะอ่อนแอ หรือมีฟองติดหัวนั่นเองฮะ เปิดเกมมาเดี๋ยวเราเอามองออร่าต้นเกมไปด้วย พอเรารู้ว่าเซอร์เกิดตรงไหนแล้วก็สามารถไปพ่นฟองซ้ำอีกทีได้เลย รับรองว่าได้แขวนไวแน่นอนครับ แต่ว่าจำนวนภาพหลอนของเราจะลดไป1นะ และก็ add-on อีกตัว ตัวนี้หลังจากที่เรากระทืบไม้ไปแล้ว จะทำให้ภาพหลอนที่จะเกิดครั้งต่อไปลดลงไป 50% ครับ ส่วนตัว perk ก็จะมีบาร์บีคิว หลังจากที่เราแขวนเซอร์แล้ว ถ้าเกิดว่ามีใครอยู่ห่างมากกว่า 40 เมตร เราจะเห็นออร่าเขาเป็นเวลา 5 วินาทีครับ แล้วตอนนี้เราเอามองต้นเกมมาด้วย ก็จะเพิ่มการเห็นออร่าไปอีก 2 วินาที ก็เป็น 7 วินาทีเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น perk ถ่วงเครื่องครับ ผมจะเอาเสาขาวที่จะทำให้เซอร์นั้นซ่อมช้าแล้วก็ฮิวช้า 16% ไป แล้วก็ตีล้มเครื่องระเบิด โอเค ที่พกไปก็ประมาณนี้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปลุยกัน ผมเลยฮะ <laughs> ปวดหลังปวดหลัง ได้เป็นด่านสวนสำราญเนาะ นี่เลยทุกคนเปิดเกมไว เหมือนอยู่กันเป็นกระจุกเลยนะ เกิดใกล้กันหมดเลยฮะ 4 คน แต่วงแตกแล้วดิ เอาเจ็บได้ไง <laughs> เป็นน้องเฟิงคนแรกครับ เรียบร้อย ถูกต้องฮะ แบบนี้ มีใคร standby ไหมเอ่ย เหมือนอยู่ไกลเลยนะ เออ อะไรชมพู มีคนรออยู่มองครับ อ๋อ เป็นโจน่าเนาะ ปึ๊บ โอ้โห สวยครับ ได้แผลเลย เอาเรื่อง โดด ถูกต้องฮะ เฮ้ย มีคนมาช่วยเลย อ้าว ออกเฉยเลย
Hey, disconnected.
เอ้า รีบไปไหนอะพ่อ โอ้โห ทิ้งไว้อีกแล้วฮะ 3 ทหารเสือ คงเซ็งเนาะทุกคนล้มไว น้องฮิวเลย เรามีบาร์บีคิวไง แหม่ น่าจะเดินไปตีเนาะ ปึ๊บ ตามเลย เรามี balance ทุกคน ทันไหมเอ่ย สวยครับ อยู่ตรงนู้นหมดเลย แต่เงาเราไม่มี ถ้ามีโดดไปจ้าเอ๋เลยเนาะ เอ้า ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ 1 เครื่อง อย่างน้อยก็มีคนปั่นเนาะ สวย double hit ไปดิ ถูกต้องฮะแบบนี้ โอเค ตรงนู้นกำลังวิ่งไปช่วย ทันไหมเอ่ยเรา เหมือนเงาตรงนี้มันหายไปหนึ่งนะ มือถือหรือเปล่า น้องดูวิ่งเงียบๆ พับเลยไม้นี้ เอ้าไม่เล่นครับ สวย มี balance ด้วย เรียบร้อยเนาะ แทงหลังไหมลูก ไม่มี ขอบคุณครับ โอเค ไปหวานไปที่เรียบร้อยฮะ หนึ่งท่าน บอท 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 บอทดิจิตอล เขารู้ทุกการกระทำฮะ ทุกบริบทเราเขารู้หมด แต่น่าจะโดนละ ขาตาย สวยครับ อ้าว ยังไม่ไปหวันเนาะ เมื่อกี้ผมเห็นออร่าแวบๆนะ อาจจะมีบูนก็ได้ฮะ ตอนแรกผมได้ยินเสียงบูนอยู่ อาจจะเป็นบูนลบรอยเท้า เราจะไม่เห็นออร่าด้วย เอ้า สวัสดีครับ เกือบเนียนแล้วทุกคน น้องคือเนียนมากฮะ ตัวนี้ เอาจริงนะเสื้อเลือดเนี่ย เนียนสุดแล้วทุกคน ไม่ต้องไปซื้อหรอกสกงสกิน สักที สวยครับ ผมว่าได้ยินเสียงบูน นี่ไง ชัดเจนฮะ ป่ะ เราเฟส2เนาะ โอเค เงาใครเอ่ย เป็นน้องเซเบอร์ฮะ แอบมา standby ไม่เคยเจอกันเลยเนาะเรา จินตนาการทุกคน <laughs> เอาเรื่องฮะ มองจนฟองหาย แต่ก็ติดใหม่ ไม่ถึง เฮ้ย ฟองใกล้หายแล้วทุกคน เขามองเราตลอดนะ ทันไหมเอ่ย สวยครับ อยู่ไหนเอ่ย กำลังจะแตะเงาแล้วฮะบอท เดี๋ยวเราเอาบอทออกเลยเนาะ พับ ถูกต้องฮะ เอาเลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหน <laughs> โอ้โหมีย่อใส่ด้วย ผมว่าโทษคอมู toxic ไม่ได้แล้วทุกคน บอทมัน toxic เองฮะเราเลยติดมาเนาะ <laughs> เป็นที่ตัวเกมทุกคน เกมมันทำให้เรา toxic โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ อันนี้น้องคอเด็ด เราไล่น้องคอเด็ดดีกว่าเนาะ น้องเซเบอร์เขาเจ็บอยู่จะได้หาง่ายๆฮะ สวย พับเลย ขอบคุณครับ อ้าว ทันไหมเอ่ย ไม่ทันเนาะ จ๊ะเอ๋ <laughs> มีเงาพอดีเลยทุกคน Step เดิม step เดิม แต่ดูแล้วไม่น่าทันฮะ หมับเข้าให้ ป่ะ หลุมไม่มี เดี๋ยววัดดวงไปเนาะ มีชักปลั๊กไปหนึ่งฮะ เผื่อเขาได้ออก แต่ดวงอาจจะเป็นของเราก็ได้ทุกคน เรียกแล้ว ผมว่าใช่ ชัดเจนนะ ดวงเป็นของเขา ถ้าเรียกแบบนี้แปลว่าเจอหลุม เฮ้ย 666 ด้วย ไม่ใช่คนไทยเนาะ คนไทยต้อง 555 ได้เป็นด่านน้องลินครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โห ไกลเลยทุกคน อยู่หัวท้ายเลย มีปั่นเลยนะ มีคนปั่นเลย คิดว่าได้ไหม sniper ไปครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ เสียงหัวใจอ่อนๆเขาก็วิ่งแล้วเนาะ เอ้า สวัสดีครับ น้องลาล่า โดนดีแบบนี้ สวย ยังมีคนอยู่มองอยู่ ใครอยู่มอง จ๊ะเอ๋ เป็นน้องเอด้าครับ เหมือนเขาจะมองให้ฟองหายก่อนเนาะ ค่อยไปทำอะไรอย่างอื่น เอ้ย ออกซ้ายฮะ เกือบล้มสองแล้ว อย่าเพิ่งหมด ฟองอย่าเพิ่งหมด โธ่ฟองหมด เอ้า เจอลีออนเฉย อุ้มดีกว่าเนาะ โลภมากเดี๋ยวล่ามหาย เสาขาวพอดีฮะ จ๊ะเอ๋ ถูกต้องฮะ แอบกดขวดเหรอ เอาเว้ย ต้องพับแล้ว ถูกต้องพ่อ แล้วฟองก็หายไปแล้ว ไม่โดดด้วย รอบยาวฮะ เรียบร้อยเนาะ มีบึ้มบ้ามด้วย ทำไรอะ จุดบูนเหรอ เอ้ย เอ้า น้องไม่อยู่ใกล้ๆเฉย เอาออกไปฮะ เอ้า มีร่างเงานี่ว่า โอ้โห พลาดเลย แต่เมื่อกี้นกบิน เอาน้องเอด้าก็ได้เนาะ มีฟองอยู่ ดิจิตอล เอาเว้ย เอาฟองหายแล้วทุกคน โอเค ติดใหม่ พับเลยไหม ขอบคุณครับ หมดแบบนี้ ไปไหนรอด โดน ยังไงก็โดนฮะ ไม่โดน ไม่โดนไง โอเค แต่ได้อยู่ดีเนาะ โอเค เฟสแรกน้องเอด้าครับ ลีออนมะเนี่ย เอ้า แล้วไม่ไปฮิวแล้วพ่อ พับเลยไหม ไม่เนาะ ปึ๊บ สายยาคมคม ติดเสา รู้ด้วยฮะว่าเพื่อนปั่นอยู่ซ้าย วิ่งเข้าบ้านเล็กเลย จ๊ะเอ๋ แล้วก็ไม่พับไม้ด้วย ไปเฟส2แล้วเรา มีเสาขาวพอดีฮะเฮ้ย อุ้ยจุดพงจุดพลุทุกคน เมื่อกี้ถ้าเงยหน้าผิดฝั่งก็ผมว่าก็ร่วงนะ ดีฮะเราหันไปอีกทางหนึ่ง ผมเห็นออร่าแวบๆจ๊ะเอ๋ เจอกันอีกแล้ว เอาเว้ย งานดีงานดี เอ๋ ขอบคุณครับ เอาฉีกเลยเหรอติดต้นไม้ ไม่วนต่อลูก สวยฮะแบบนี้โดดไหม โดดจริง ดิจิตอล ไปคนอื่นก็ได้ทุกคน เอ้า สวัสดีครับ มีน้องลาล่า2คนเนาะ คนเดียวกันหรือเปล่า เอ้าลีออนทุกคน งั้นเอาลีออนออก จะได้คุยกันง่ายๆฮะ จำได้ว่ามีตายากอยู่ จัดไป ขอบคุณครับ ไม่มีเนาะแทงหลัง ไม่มี โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยฮะ เราก็จะเกินไปเนาะ <laughs> แล้วมันก็จะแม่นไป ยังไม่ถึงเลยไง กระทืบไปก่อนฮะ น้องเอด้านี้เก็บไว้ก่อนนะ ดูแล้วชำนาญการ เราไปหาน้องเลล่าดีกว่า แล้วน้องอยู่ไหนก่อน ถ้าไม่มีค่อยโดดฮะ ไม่มี เอ้าอยู่เลย น่าจะได้อยู่ทุกคน เอ้าจะมีไม้ สวย พับเลย เอาเว้ย สวยครับ โอเค เฟส2น้องเอด้าครับ อ้าว มือลั่น <laughs> โดดมาที่ไหนเนี่ยเรา มาสักไกลเชียว เอ้ย แต่คนนี้เจ็บ คนนี้เจ็บ เอาคนเจ็บดีกว่าฮะ ไม่พับด้วย ฉีก ก็ไม่ธรรมดา โดนเฉย ธรรมดาฮะ sniper เก่า เก่าแล้วนะ แบบยิงไม่โดนอ่ะ ขัดลำกล้อง เฮ้ย <laughs> น้องเอาขามาเสิร์ฟเฉยเลยฮะ สงสัยคิดว่าเราตีไม่โดนเนาะ หลอกครับผม เฮ้ย เขาก็หลอกเรา มีตายยากก็ไม่บอก จ่ายคมมาก balance ไม่ได้ขึ้นมา แต่ไม่ยอมโดด balance ไป มีหรือเปล่า เหมือนไม่มีเลยทุกคน อันนี้ไปหวานยัง ดูสิ ยังฮะ เพิ่งเฟส2ปั่นกันคนละเครื่องเลยปะเนี่ย แต่น้องเอด้าเนี่ยเฟสสุดท้ายทุกคน เคลียร์ได้ก็เคลียร์นะ สวยครับ ยังมีไม้อยู่ ถูกต้องฮะ แบบนี้ แจวหลบ แจวหลบ มีหน้าต่างอยู่ อุ้ย ดิจิตอล เรียบร้อยขาตาย ปะ ส่งน้องกลับล็อบบี้อีกคนฮะ มีเสาใกล้ๆพอดี ทันไหมเอ่ย ไม่ฮิวด้วยฮะ ผมคิดว่าเขาจะฮิวกันนะ วิ่งมาหาเฉย ตายยาก สงสัยมีแทงหลังฮะ ไม่ยอมกด เอ้า อุ้ย เซอร์ไพรส์เลยเนาะ เราก็โดดมาพอดีทุกคน เขากำลังจะเอาเงาเราออก อันนี้เหมือนยังมีไม้อยู่ถ้าจำไม่ผิด เรียบร้อยฮะ จัดไปฮะ สืบกลืนสมอง หมับเข้าให้ จะได้สืบคดีง่ายๆทุกคน <laughs> เรียนรู้จากผู้รอดชีวิต โอเค mission complete ครับ และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ